องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมพิธีบวงสรวงศาลเจ้ากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในงานเทศกาลของดีภูเก็ตและงานกาชาดประจำปี 2556 เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกา ดร.สมัยปรีชาสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีบวงสรวงศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในงานเทศกาลของดีภูเก็ตและงานกาชาดประจำปี 2556 โดยมีนายสมศักดิ์รัตนแสนยานุภาพที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติจำนวนมากเข้ารวมในพิธีณศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สะพานหินจังหวัดภูเก็ตงานเทศกาลของดีภูเก็ตและงานกาชาดประจำปี 2556 ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2555 ถึงวันที่ 6 มกราคม 2556 ณ บริเวณสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการฉลองปีใหม่ของจังหวัดและการจัดงานกาชาดโดยเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลงานของหน่วยงานต่างๆทางภาคราชการรัฐวิสาหกิจและเอกชนในจังหวัดภูเก็ตและเพื่อจัดหารายได้สำหรับใช้ในกิจการสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยพิธีบวงสรวงกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในวันที่ 27 ธันวาคม 2555 สำหรับพิธีเปิดงานในวันศุกร์ที่ 28 ธันวาคม 2555 เวลา 18 นาฬิกา ณ บริเวณเวทีกลางสะพานหินพิธีส่งท้ายปีเก่าในวันจันทร์ที่ 31 ธันวาคม 2555 พิธีต้อนรับปีใหม่ในวันที่ 1 มกราคม 2556 เวลา 7 นาฬิกา ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษากิจกรรมการออกรางวัลสลากกาชาดในวันที่ 5 มกราคม 2556 และกิจกรรมการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภคการแสดงของศิลปินดาราการจัดนิทรรศการของส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆการออกงานกาชาดและตักมัดชากาชาดการจำหน่ายสลากกาชาดโดยรางวัลที่ 1 ทองคำหนัก 20 บาทรางวัลที่ 2 ทองคำหนัก 10 บาทและรางวัลที่ 3 ทองคำหนัก 5 บาทเป็นต้น